โอ้ดูหนังผี ดูหนังผีโอ้อันนี้เป็นพระกู่วัดตะไคร้ โอ้อันเนี้ยรอดแน่นอนเนี่ยพระรอดเนี่ยโอ้โหคุณพกพระรอดมาเลยเนี่ยพิมพ์ใหญ่เลยเนี่ย <laughs> อันนี้สวัสดีครับทุกท่านผมพลภูกามยาวเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โลตัสบางกะปินะครับพาเด็กๆมาดูหนังนะครับหนังผีธี่หยดนะครับวันนี้เห็นว่าเด็กๆห้อยพระมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีพระอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีจ้าวันนี้คุณมาดูหนังผีคุณพกพระอะไรมาบ้างจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้า
<laughs> ไหนขอดูหน่อยโอ้โห พกพระสมเด็จมาเลย โอ้สมเด็จเกศชโยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้พระอะไรเนี่ย โอ้ดูหนังผี ดูหนังผีโอ้อันนี้เป็นพระกู่วัดตะไคร้ โอ้อันเนี้ยรอดแน่นอนเนี่ยพระรอดเนี่ยโอ้โหคุณพกพระรอดมาเลยเนี่ยพิมพ์ใหญ่เลยเนี่ย <laughs> อันนี้นางพญา อันนี้นางพญาที่ลำพูน กูนางพญา อันนี้ก็เป็นนางพญาฐานกลีบบัวเหมือนกันนะครับ5 องค์โอ้โห เข้าโรงหนังวันนี้แคล้วคลาดแน่นอน ด้านหลังพระรอดโอ้โหพระรอดพิมพ์ใหญ่ จุใจ รอดแน่นอนวันนี้ผีไม่หลอกแน่ๆ โอเคไปเข้าโรงหนังกัน บายบาย นี่ระหว่างนี้รอป๊อปคอร์น ก่อนเข้าโรงหนัง ห้อยพระมันเรียบร้อย โอเครอป๊อปคอร์นกัน สักครู่ เป็นไงบ้างจ๊ะดูหนังจบแล้วสนุกหรือเปล่าคุณ ฮะ ดูหนังจบแล้วสนุกไหมจ๊ะ โอ้โหน่ากลัวสุดๆเลยโอเควันนี้ขอตัวลาทุกท่านก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย